อันยองทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมเอง Zenex Craft ที่เคยครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ทางด้านของ spoil อัปเดตเดี๋ยวผมเป็น trailer ของตัว map อย่าง All Star Tower Defense ครับผมก็ ชื่อ spoil ว่าเป็น อีโก้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นอีโก้แบบไหนเดี๋ยวผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะว่าในอัปเดตที่จะมีการเพิ่มเข้ามาแต่จะมีตัวอะไรมาใหม่กันบ้างเดี๋ยวผมสำหรับแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ญาตลดเสียงนะผมอาจจะไม่ได้เปิดเต็มมากเนาะ ก็เหมือนจะเป็นแบบใหม่นะผมอันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของEA นะผมจากคุณเก่งฟ้าประธานนะผมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะผม รู้สึกจะเป็นตัว7ดาวเลยนะตอนนี้เขาบอกมานะครับ โอ้เป็น ชื่อท่าเป็นแบบท่าค่อนข้างเท่นะครับผมเป็น skill ขาวดำผมชอบนะ แต่เสียงเอฟเฟกต์ไม่เหมือนพวกดราก้อนบอลเลยนะจุ๋ม <laughs> ถือว่าค่อนข้างเท่บนตัวต้นไม้ผมตัวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครมาจากไหนนะผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะเพราะผมไม่รู้จักตัวละครนี้จริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ในอัปเดตเขาค่อนข้างทำดีเลยอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโกคูป่ะ ไม่รู้เป็นโกคูหรือโกฮังเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูไม่ออกจริงๆนะครับผมนะใครรู้ก็บอกด้วย เอฟเฟกต์ที่ว่าทำมาค่อนข้างดีมากเลยนะทำเป็นแบบว่าตัวนี้เขานี่ค่อนข้างหินแตกเลยครับผม ไม่รู้ทำไมเขาต้องเน้นหินแตกด้วย เหมือนมีท่าเดินนะน่าจะเป็น skill กดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ แต่ท่าสวยนะ ไปละอันนี้ก็เป็น เหมือนจะเป็นด่านใหม่ที่รู้สึกม่วงเลยอันนี้ก็เป็นอะไรอะ เบจิต้านะครับผมเป็นเบจิต้าเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มมานะผมน่าจะเป็นร่างอีโก้นี่ผมนะ สีม่วงร่างอีโก้เนาะ รู้สึกว่าต้องไปอีโวจากตัวจาก เขาเรียกอะไรเป็นตัวดาวเดี๋ยวผมตัว star ดาวนั่นไอตัว7ดาวเลยครับผม โอ้แขนปล่อยไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวผม สีม่วงผมว่าสวยนะ ปีหน้าปล่อย ลูกกลมๆลูกเขียไปเด็บ เมื่อไรทุบพื้น ทุบพื้นเหมือนเรียกอะไรสักอย่างท่านผู้ชมเหมือนเรียกกำลังใจไหม <laughs> เหมือนมีอะไรเข้าผู้หาสักอย่างนี่ครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อุทาที่มากเฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้ซูดาท่านผู้ชม ซูดา ไอ้ท่านเฮ้ย มีร่างเกิดมาจริงด้วยเหรออะไรอ่ะ โอ้ยไม่ท่าเท่มากท่านผู้ชม มันจะเป็นกลางอะไรเขียนนะ มีการลอยแข็งแกร่งด้วยนะครับผม หมดแล้วป่ะ น่าจะมีเท่านี้นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ trailer เมื่อกี้รู้สึกว่าเป็น trailer ที่น่าสนใจอยู่นะทุกผู้ชม แต่มีเหมือนจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นทางด้านของ เขาเรียกอะไรเป็นด้านของตัว Stardust ใหม่หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Star Pass ก็ยังอยู่นะครับผมแต่ ผมอยากสนใจแค่ว่าไอ้พวกเนเทโร่กับเมลเนี่ยคือมันจะยัง ใช้ได้หรือเปล่าในตอนนี้นะผมหลังจากอัปเดตนี้ไปจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าอยากให้มีในอัปเดตนะแต่ก็มารอลุ้นกันนะผมเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดมาแล้วก็อาจจะทำคลิปนะผมย้ำว่าอาจจะทำคลิปนอกก็สำหรับคลิปนี้ผมน่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้นะผมสำหรับในการ spoil อัปเดตก็เตรียมตัวเล่นกันได้ครับผมประมาณสักน่าจะเป็นวันอังคารในผมถ้าไม่วันอังคารก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ไม่เกินวันจันทร์นะผมแถวๆนี้แหละนะครับผมก็ตามนี้นะผมสำหรับแบบนี้นะผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับกูไนท์ครับผมบ๊ายบาย